ครับแล้วก็จะไปเอาแผ่นนะครับ เอฟซี
แผ่นนะครับ ไปเอาแผ่นกัน
อ่า เอาแผ่นเอาแผ่นนะครับเอฟซี
ต่อจากไมเทโฟนต่อจะเอาแผ่นเนี้ย
ครับแล้วก็เอาแผ่นมาปู ที่ร้านป้าชอนะครับ
อันนี้เขาเรียกแผ่นอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าแผ่นอะไรเนาะปูนซีเมนต์บอร์ดบ่
เคลียร์แล้วใช่ไหม
เขาเขาเรียกว่า แผ่นปูน
แผ่นปูนี่น่ะหนาๆนี่แหละ
ปูนซีเมนต์บอร์ด ก็ไม่รู้แหละไม่รู้เรียกอะไรลุงหว่างก็ไม่รู้จัก
แผ่นเดียวเนาะ
อ๋อแผ่นเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ยิบซ้ำหรือเปล่าหรืออะไร
แผ่นปูนยิบซ้ำบ่
ไม่รู้แผ่นอะไรอะ
แผ่นยิปซัมนะครับยิปซัม
อ่า
อืม
อย่างหนาด้วย
ไม่รู้แผ่นอะไรนะไม่รู้นะก็เรียกแผ่นปูนทั้งหมด
อย่างนะ
แผ่นยิปซัม พี ไอบอร์ด อ่าชีวบอร์ด
มันหนักอยู่นะเนี่ยขนาดนิดเดียวนะ
นี่ไงพี ไอบอร์ด
หนักนะหนักอยู่นะ
นี่นะครับหนักนะครับตัวนี้ ตัวนี้โดนน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
หนักแผ่นเดียว
อืมโดนโดนน้ำไม่ดีบ่เลย
ไม่ดีไม่ดี
หนักเหมือนกันนะพี่ต่อ
จะเปื่อยได้
นะยังไงอะ
เอาป้าตอไปไหนอะป้าตอ
ผมว่าเอาจอบงัดขึ้นมาก่อนไหม
มันเออ ระวังระวัง
อ่า ระวังหักนะ
เออจับจับด้านกลางด้วยเอาด้านกลางด้วย
ผมจะบอกไว้เลยนะหักได้นะ
เดี๋ยวเลย
เอาด้านกลางเลยคน
อ่าต้องงัดหาอะไรรองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจับตั้งขึ้นไปนี่เอา
อ่าจับตั้งขึ้นน่าจะดูดีมา
เออเอาด้านกลางเลยเออ
อ่า
โอเค
เอา
เอ๊ะ
โอ้นี่นะ
เหยียบได้นะ
โอ้
เอาละงานนี้ทำไงล่ะ
อ่า ยกลอยได้ไหมยกลอย
น่าจะ
ฮะสี่คนก็หนักอยู่นะ
นะ
อ่า
ไม่ต้องจับ
นั่นแหละแผ่นเดียว
เอาแผ่นเดียวป้าตอ
แล้วแผ่นเดียวอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะยกใส่บ่าให้ป้าตอแบก
มีเงินซื้อแค่แผ่นเดียว
ฮะเขาขายป้าตอเหรอ
หนาไหม เขาจะขายหมดเลยแต่ไม่มีเงิน
คนได้อยู่
ฮะ
ซื้อ
ข้างละสองไป
ทางสองเอาเอาป้าตออยู่ฝั่งโน้น เอาวางวางวางแผ่แบะลงไปเหมือนเดิมอีก
ยังไง
ข้างละสองงั้นล่ะ
แบะลงไป ไม่
มาสองงั้น
ไม่ก็ลงไปสิเอาลงไปสิ
เอาลงไปอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโห
เออ เออจะได้ยกได้ไง
เออ
เออเห็นไหมเบาๆ
ไป
อ่ะเอาไงดี
หรือเปล่า เดี๋ยวนะ
ไปใครจะไปก่อนไปหลังเราไปก่อน
อ่า อ่าให้ป้าตอไปก่อน
ไปแบบไหนก็ได้ไปแบบนี้เลยนี่
การก็ได้จับ
เออได้ได้ได้เอาสี่มุมมาสี่มุมไป
เออนี่นี่นี่ ไปแบบ
ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีตากล้องนะซีนะ ก็เลยต้องมา ตั้งกล้องเอาไว้ช่วยเขานะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับก็ ไปช่วยเขาอะนะครับ
ไอ้ตัวตัดไอ้ไอ้เนี่ยตัวตัดไอ้นั่นนะ ตัดไอ้ไอ้กระเบื้องอ่ะเออจบไม่เหลือค่า
และแล้วนะครับ เอฟ ซี
เข้ามุมพอดีเลยเว้าตรงนั้นปุ๊บเข้าเสียบเข้าไปเลย
ก็มาถึงนะครับ
ไม่มีเครื่องมือตัด
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเอานี้ออกแล้วก็
ทำไมก็ยกออกน้ำหนักล่ะ
เออ
เผลอๆออกมาใส่ทีหลังจะแตกไหมอ่ะ
มา เราจะย้ายเตาก็ได้เราจะไม่เอานี้ได้ไหมอ่ะ
ยก อะ
เราจะไม่เอานี้เราจะเอาอย่างอื่นแทน
อะไรอ่ะ เขาต้องเอาออกที่โต๊ะอ่ะ
เราจะเอานี่แทนได้ไหม
โอ้มันก็ใหญ่ไปเปล่า
เอ่อ ป้าซอไม่ไม่เอานี่ยกไว้เหมือนเดิมเหรอ
เอานี่มา เออ
เพราะว่าเอาโต๊ะนั้นออกนี่ใส่ปุ๊บมันพอดีมุมเลยนะ
เออ
ก็เสียบเข้าไปเลยอ่ะก็เอาโต๊ะออกมา
โอเคมา เอามาตั้งไว้นี่ก่อน
เอาโต๊ะออกไปก่อน
มาพี่ต่อยกนะครับลงลงก่อน
อ่า
อ่า
อ๋อ
เอาละตอนนี้ก็เอาตรงนั้นออกตอนนี้ก็แผ่นใส่นะครับก็จะพอดีล็อก
ใส่ พอดีล็อก เกียร์เกียร์ดินก่อนไหม
เกี่ยวไหมครับ
เกียร์ดิต้องเกียร์ก่อนให้เสมอ
ไม่มีแม่ กลัว
แม่โหเสียวเสียวเสียว
กลัว เออไม่ต้องเสียวนะไม่มี
เออกลัว ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
พอพอจับปุ๊บก็โดนเลยฮะ
กลัวไอ้กลัวจะขาดไม่ใช่อะไร
มีไหม
โอ้ตะขาบ
อ๋อไม่มี เอาเลยพี่ต่อยกเลยครับไม่มีครับ
ไม่เดี๋ยว
ไม่มี
ไม่ม
ไม่มีไม่มี
ี ไม่ถ้าเจอก็ดองเหล้าไงตาตะขาบห้าตัวก็ดองเหล้าโอเคอยู่นะ
เอา
ตั้งไว้นี่ก่อนนี่
อ๋อ
ให้พี่แดงน่ะไปดองครั้งก่อนก็ไม่เห็นดอง
เอาละครับตอนนี้เกลี่ยดินอีกนิดนึงก็พอแล้วครับ
ดอง เกลี่ยดินก่อนอ่าเกลี่ยดินก่อนให้
ต้องต้องเกลี่ยดินก่อน
ครั้งก่อนแล้วก็ไม่เห็นเอาไปดอง
เสมอก่อน
ว้าย
อะไรอีก
อ้าวโอ้โหกลัวตกใจตกใจ
ว้าย
ไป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 
จิ้งเหลนจิ้งเหลนไม่เป็นไร
ไปจิ้งเหลนเลย้
โอ กลัวกลัว
จิ้งหลงจิ้งเหลนก็กลัวแหละตอนนี้
อ๋อ
มันทำให้กลัวแล้ว
แล้วฝังดีดีพอไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขยับออกก่อน
ขยับออกก่อน
เดี๋ยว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 
ออกก่อน
เดี๋ยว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 
โอ้โห
ไป
เดี๋ยวจะถูเขาเลย
ทำไมไม่เทปูนไปเลยจบ
ถูเขาเลย
ขยับเอา
อ๋อขยับ
โอ้ย
เออให้มันอยู่
ไปอีก
ติดแล้วติดแล้ว
แค่นี้แหละให้มันอยู่แค่
แล้วแค่
อ๋อ
นี้แหละ
นั้นละแค่นั้นละ
มันติดมุมนะติดมุมนะ
มา
เออ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาให้มันอยู่
เอ่อวางเข้ามาครับ
ที่นี่ ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
แค่นั้น
มันอยู่
ไปชิดชิดฝั่งโน้นดิชิดฝั่งโน้นนะ
ละได้แค่นั้นละ
ที่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวมันจะเตะ
ลุงวาง อะ
ต่อ
ไม่ต้องไปชิดทางโน้นน่ะไม่ไม่จำเป็นต้องชิด
นั่นนะไม่ต้องออกมาทางนี้
อ่า
ชิดฝั่งนี้
ชิดชิดฝั่ง
เออชิดฝั่งลุมนี้ตรงโน้นไม่ต้องไปนั่นมันเออ
ขาอ่านั่นแหละนั่นแหละอ่า
เออ
ฝั่งโน้นไม่ต้องไปชิดมัน
เดี๋ยวแล้ว
อ๋อ
เราไม่จำเป็นต้องชิด
อันนั้นมันใหญ่ไปไง
อ่าลุงวางพอดีแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องออก
พอดีแล้วพอดีแล้ว
เหรอ
ครับผม
พอดีแล้วใช่ไหม
อ่ะแค่นั้นละ
แน่เลยเนาะโอ้โหง่ายเนาะ ทำแบบง่ายๆขอไปที
ใช่ครับ อ่า <laughs> เอาเอาแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถอยถอย
นะ
เอา
เอาแบบนี้นะเด้อ
ไปไหน
เอาเข้าเข้าไปอีกเอาไว้
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ไม่เอาเอาหลบหินก้อนนั้นได้ไหมลุงหว่าง
ไหน
เอาหลบมุมนั้นมันจะได้เข้าไปได้อีกหน่อย
ทุบหินนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงหว่างเอาเอาอันเนี้ยขยับมานี่แผ่นเนี้ย
นี่แหละ
เออให้ เออเออแล้วเสียบเข้าไปคนนี้เอาเนี้ยออก
อืม
ระวังนะงู
ได้อีกอ่า
กลัวแต่งูอย่างเดียวนะมาเสียค่าหมอให้อีกไม่ไหว
เสียค่าหมอ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไปติดต่อวัดได้เลย
เอ๊นะครับ
อ่า
เอาพอแล้ว
อ่ะปตอยกยกได้หรือยัง
พอไหม ยกได้หรือยัง
ยกได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกอันไหน
เดี๋ยวคิด
นี่แหละ
ยกอันนี้เหรอ
เอาก็ต้องไม่เอาอีกไอ้ไอ้นี่กลมเข้าไปก่อนนะ
ได้
ไม่ไม่นี่นะอยู่ตรงนี้นี่นะไม่ได้
อ่ะเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
เออ
เออ
ใหม่มามาขยับเลยก็ได้มา
อ่า
ฮะ
ขยับมาตรงนี้ใช่ไหม
อืมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ่า อ่ะเดี๋ยวมาก็
เดี๋ยวไปเอาหินก่อนแล้วไปเอาอีกก่อน
อ๋อ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนั้นเหรอ
เอาเอาเข้าอีกบ่
ไม่โต๊ะกลมนี่จะเอาไว้ป่ะเนี่ย
เอา
โต๊ะกลมเอาอีกเหรอ
เอาอยู่
เพราะว่ามัน ไม่เปลี่ยนแล้ว
เอาแล้วก็ต้องตั้งตรงนี้เลย
อ๋อไม่เปลี่ยน
เอาตั้งตรงที่เก่านั่นแหละ
ตรงที่เก่าอ๋อ
ตรงที่เก่ามันก็ดี
เลยมาหน่อยหนึ่งก็ได้
ฮะ
เลยมาหน่อยหนึ่งก็ได้จะเอาทางรถจะตั้งทางแก๊ส
อ๋อเอาเลยมาหน่อยนึง
เอาไหนตั้งทางแกนอ่ะ
ไม่ก็เอาถังแก๊สมาตั้งสิ
เออ
แกก็ตั้งอย่างนี้แหละ
เอาถังแก๊สไปตั้งก่อน
ไม่ไม่ตั้งตรงนี้ก็ได้ทางแก๊สน่ะไม่เป็นไร
เออเออ
อ๋อ
เออ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาเอา
อ๋อนี่มาก่อน แก๊สไม่เอาเนาะ
อย่าบอกว่า
เดี๋ยวมันจะเกะกะกันไม่ใช่อะไร
จะไม่แตกหรอวะ
ไม่เกะ
เดี๋ยวไม่ได้
อ่าปตอขยื่นนี้ใช่ไหม
นี่กำลังทำในครัวแก้ไขในครัวใหม่นะครับเนาะ
ฮะ
อ่าปตอยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขานะขึ้นมาก่อน
อ๋อโอเค
เอาขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวจะจัดการเองนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาใส่โต๊ะกลมก่อนเดี๋ยวจะมายกอันนี้
อ่าโอ้โห
โอเค
เข้าที่นะครับ
โต๊ะกลมเข้ากระสะอาดสะอาดเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจัดการเองอันนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวก็ขวาดนะฮะ
เหรอ
เดี๋ยวจะปัดตั้งก่อน
อ๋อสะอาด
เอานี้ก่อน
มาพี่ต่อครับ
มากเลยครับ
เอานี้เข้ามาก่อน
อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับ
จบแล้วเหรอ
เอาไง อันนี้คือเอามาตรงไหนอ่ะพี่ต่อ
เอา
อ่า
ลองตรงไหน
ลองตรงขาฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ไม่ต้องลอง
ก็ต้องกันงูเข้ามาเนาะ
ลองครับมา
งูมันไม่เข้าหรอกเนาะข้างบนน่ะเนาะมัน
อ่ะเดี๋ยวให้ตั้งก่อน
มาฮะ
เข้าข้างล่าง
ไม่เป็นไรเข้าก็ เหยียบแม่งตายขี้แต๋เลย
พร้อม
มันจะเข้าข้างล่าง
เข้าข้างล่าง
ครับ
โอ้โหนี่นะ
เดี๋ยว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 
ยังไงเอ่ย
มันต้องผ่านหน้านะ
นะให้มันตรงหน่อย
เอายังไง
ให้มัน
ให้มันตรงกับขอบ
ฮะ
ให้มันชิดนี่บ่
อ๋อ
เออให้มันตรงกับนี้
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
เออ
ตรงไหม
มาอีกมาอีก
เออไป
อ่าชิดแล้ว
อาชิดแล้ว
เออแต่แต่แต่เอานี่ลองทีนี้เอานี่ใส่
อ๋อ
เอาเหล็กนี่ใส่นี่อะ
ใส่ให้มัน
ไม่ให้มันเอียง
เอา ลุงหวางไปเอาไอ้เลเซอร์มายิงระดับหน่อย มันจะไม่ได้เนาะ
ปช
เอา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 มา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม อืม
ออกมามันเปื่อยแล้วมันโดนนะ
น้ำมันเปื่อย
อืมเพราะว่ามันเปื่อย
อืม
เออ
ฝั่งนี้ใส่หรือเปล่าไม่ต้องใส่หรอกมั้งฝั่งนี้
เหรอ
ฝั่งนี้ไม่ต้องใส่
ก็แล้วแต่ปะทอนะดูซิว่ามันตรงไหม
นี่นะครับเอฟซีนะครับเนาะคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์แชร์กดติดตาม
ไปเลย
ใส่ฝั่งไหน
ช่องแอนชาแนลด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ตรงโน้น
ไงใส่ยังไง
ใส่ได้ไหม ฮะ ใหญ่ไปหรือเปล่า
อ้าวได้
อ่าไปซอ
เอาโอเค
คุณยายวันนี้ขายของไหม
ขายของก่อน
โอ้โอเคเลยป้าซอ
ฮะ
ขายไหม
ขายอยู่จ้า
ซอโอเคเลยเนี่ยเออโอเคเลยใส่นี้ไปปุ๊บเข้าเลย
เอาอาหารตามสั่งหน่อยดิ
ขาย
โอเคค่ะ
นะครับ
เอากะเพราปลาหมึกเลยดิ
แก๊สก็ยังไม่ได้ติดตั้งเลยมันเนี่ย
ยังไม่ติดตั้งอะไรเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนั่งก่อนเนาะนะครับนั่งรอก่อน
อ๋อครับครับ
ทำร้านใหม่
นะครับทำร้านใหม่
อ๋อทำร้านใหม่
นะฮะ
ประมาณเย็นๆนู่นแหละ
เฮ้ยไม่ถึง
เย้
เอาไม่ใช่นะ
ลูกค้าเขาหิวข้าว
กะเพราปลาหมึกสองจาน
ได้
ไข่ดาว
นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็มาสั่งครับเดี๋ยวป้าซอเตรียมสถานที่แป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่ข้างบนนี่ปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้ปตอจะได้สะสม
นะครับ อืม อ่ะ
ไหนไม่เอาเดี๋ยวจะล้างอยู่
เหรออ๋อไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ล้างไปก่อน
โอ้จะล้างแล้วนะ
ไม่ทันแล้วลูกค้ามาแล้วนะครับมาไม่ทันนะเดี๋ยว
ทันแล้วเหรอ
ยูทูบเบอร์กับลุงพลก็จะมาแล้วนะ นะครับ
นะครับ
อืม
ระหว่างเปลี่ยน
อาหารก็ต้องเป็นสภาพแบบนี้เนาะ
นะครับผมนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละถึงจะเป็นอาหารแท้
นะครับที่สังคมต้องการนะครับ
นี่ป้าซอเขาไปเสนอ
เดี๋ยวต้องมานั่งนั่ง
อ่า
ผ่าน จี เอ็ม พี เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับอย.อาหารและยานะ
หาผ่านแล้วใช่ไหม อ๋อ อาหารและยานะครับ
ผ่านจี เอ็ม พี แล้ว
เขาผ่านแล้วนะ
อ่าผ่าน จี เอ็ม พี แล้ว
อืม
อ่า รู้สึก แก สุขอนามัยอนามัย
อ่าสุขอนามัยนะครับ
เออ
นะ
เห็นไหม
เอาไป
แล้วอะไร
นะ
แน่นเด้อ
อีกอ่ะ
นะครับ
ห้าสอเนาะ
แล้ว
ที่โรงงานนี้ที่ไอสถานประกอบการเขาเรียกว่าห้าสอ
แน่ใจ โอ้ยแน่นเกินอันนี้น่ะ
ห้าสองนะ
อันนี้มันเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยเออ
แต่ที่บ้านนี่ให้ใช้สามนอพอ
เท่าไหร่นะ
สามนอ
สามนอคือสาม
อ่าก็คือนอนนิ่ง
นะนอนนอน
อ่านอไง อ่า
มันมีนออะไรเนี่ย
นอนนอน
ฮะ
นอน
นอนเออ
อ่า
นิ่งไปแล้วมีนอนอีกนะ
ใช่
นอนวะ
โอ้ปสจัดร้านดูดีขึ้นมานะครับ
เพราะว่า ดูดีไหม
อ่าอันนี้เป็นระแนงเนาะอ่าเป็นระแนงไม้ไผ่นะ
เขากลัวงูเข้าเขาพูดอย่างนี้นะ
เออ
ครับนะ
กลัวงูเข้า
อ่ะปสจัดการครับ
งูมันจะไม่เข้าข้าง
เก่ง
ตัวงูเห่าอ่ะ
บน
ตรงนั้นเนี่ยมันไม่เข้าบนนะ
มันไม่เข้างูไม่เข้าแล้ว
ลูกค้าก็นั่งรอสั่งกะเพราปลาหมึกนะ
ไม่เข้า
จันจัน
งูงูมันไม่รู้มันจะเข้าข้างบนอย่างเดียว
ตรงนั้นเนี่ยมันไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าไม่เข้า
ไก่มันยังเข้าเลย
เหรอตรง
ไม่เข้า
นะ
นั้นล่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอ
เออมันเข้ามันมันมันบอกว่าต้องเข้าข้างบน
อ๋อช่างมันเถอะ
อ่า
ช่างมันเถอะดีแล้ว
ช่างมันเถอะโอ้โห
มันจะเข้ามันเข้าตามพื้นมันไม่ได้
ตัวนั้นแหละเกินงูด้วยแหละ
ฮะ
เข้าตาม
นั่นน่ะมันเลยงูแล้วล่ะ
ช่องเลยดอก
เหรอ
ช่องนั้นมันเข้าอยู่แล้ว
เออ ไม่เข้า
อืม
งูมันไม่เข้ามันไม่มันต้องเข้าตามต่อออกตามประตู
มันจะมาตามพื้น เพราะมันมัน
งูเหรองูหรืออะไรครับเนี่ย
มันต้องหาตามเข้าตามประตู
ไม่งูมันจะมันจะมันจะเข้าไป
แหมงู
เออเอาเอา
จำศีลก่อน
รอจำศีล
จ้ะ
รอจังหวะไง
อ่า
รอจังหวะ
เอาจัดการไปเลย
พอเหยื่อผ่านมาก็จะขกไง
อาศัยจังหวะต่อ
เอานะครับลุงหว่างก็มาทำต่อนะฮะ นี่นะครับ
ทำต่อ ถังน้ำแข็งต้องเอาออกก็ดี
เดี๋ยว
นี้แหละ
เออลายไม้ไผ่ก็สวยนะ
เดี๋ยวมันเข้า
ลายสวย แกจะไว้ตากผ้าด้วยแกว่า
บ้าเหรอเจ้าก็ได้
บ้า
อืม
เอาไว้ตากผ้าด้วยนะไอ้ตี
เดี๋ยวตีตะปูไว้ให้แกด้วยนะเวลาแกห้อยห้อย
ตีอยู่แล้วให้ตีจะเอาไปให้หม้อ
นี่นะครับปลาซอก็ผัด
ไม่ให้อย่างอื่นหรอก
ห้อยของห้อย
นะฮะ
โอ้โห
อะไร
อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่
เดี๋ยวไม้ไผ่โดนน้ำมาก
นะครับผม เดี๋ยวปูขุนเลยฮะ
เดี๋ยวนะ
ปลาซอก็ผัดนะฮะ เดี๋ยวจะมาล้างมือ
เพราะว่าป้าซอ กลัวงู
แต่จะให้ตรงนี้ไปจากตรงนี้
เออ
ป้าซอบอกว่าอยากจะมีเนื้อคู่แต่ทำไมกลัวงู
เออ
เหรอ
ว่า
หืม
ไอ้ยังงงเหมือนกัน
เออนั่นเอง
ไม่ต้องงงหรอก
เออ
เขาบอกว่าต้องให้งูเข้าถึงจะเจอเนื้อคู่
โอ้ให้มันกัดก่อนใช่ไหม
เออ
ฮะอะไรนะอีกแล้ว
อืม
มีพ้นงูนะฮะ
โอ้
อืม
ย
เอ๊
อันนี้
นะ
โจไปให้ให้เวลาขโมยมาจะได้เตะ คือขโมยเตะจะได้หัวทิ่มไปโน่นนะ
อ๋อมี
ใช่ไหม
เออ
ไม่
อันนี้มันเหมือนกับกับดัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปเอาเหล็กมาตัด
กับดักขโมย
สะดุดแล้วก็มาเหยียบเหยียบหิน
สะดุดล้มสิหัวฟาดลงไปนู่นน่ะน็อกนะครับเนาะ
แล้วก็มาเหยียบหินหัวพุ่ง
ใช่ไหมเนี่ย
เออเนาะท่าน
เกี่ยวเข้าไปนี่ร่วงเลยนะ
อะไรนะ
ขโมยขโมยเขาไม่ดู
เออขโมย
เออ
เนาะไม่ดู
ไม่ดูมันจะไปดูอะไรมันก็มืดเนาะ
ไหน
ดูข้างบนนู่นแหละขโมย
นะครับก็ลุงหว่างก็เผื่อไว้ด้วยนะครับ
เผื่อไว้ให้ขโมยมาเตะสะดุดล้มเนาะ
อืม สะดุดล้มเลยนะฮะ
เสีย
เอ้ยครับ
อ่า
อ่า
คือพูดง่ายๆให้เสียทรงไปเลย
ใส่อีกประมาณสองอันหรืออันหนึ่งก็น่าจะสวยแล้วนะครับ
นะ ให้เสียทรงเลย
เอ้
ตัดออกมาเลยบัดนี้คือบ่ตัดแต่เลขศูนย์
เอา
ไม่ตัดทีแรก
เอาเลยเลย
ดักดักขโมย
โอ้
โอ้ย
ปัญญา
ดักขโมย
จะเอาเลยแล้ว
ตัดแต่เลขศูนย์
นะ
ที่เลยโดนขาเลย
อืม
เดี๋ยวเขาจะเลื่อยนะ
ถ้าเราไปโตเลยสิไปตัดผ้าเลยบาดนี้
นะ
ตัดแต่เลขคุณละวะ
เหรอ
เอาเลยเอาเลยจะมาตัดนี่เลย
เอาไว้ให้ขโมยสะดุดเนาะเวลามันสะดุดมันหงายท้องไปนู่น
อืม
เสียทรงเลย
เสียทรง
เสียทรงเก็บทรงไม่อยู่ นะ
วางเอาหินออกเลยครับมันโดนหินปลายน่ะ
อ่า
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 นั่นแหละ
อ่า
อันนี้ก็ได้แล้ว เป็นไงรสชาติดีครับ
อืม
เออเลยว่า เอาเทแล้วเหรอ
เห็นแล้วอ๋อ
ถังแก๊สครับถังแก๊ส
อ๋อ
เข้าใจผิดครับถังแก๊สครับ นะ
เนี่ยไปยุคข้างนะ
อืม
ตามันแห้งร้อน
ต้องทาสีด้วยนะเนี่ยต้องลงแรง